กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการกันนะครับ ช่วงนี้ช่วงทำมาหากินและคุยกันนะครับการเปิดตัวแพลตฟอร์ม ฟู้ดทรัค นะครับเพื่อกระตุ้นนักชิมแล้วก็พยุงธุรกิจของ SME ด้วยนะครับคุยเรื่องนี้กับคุณภาสกร ชัยรัตน์รองอธิบดีกรมเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมช่วงนี้ก็รายการอีกสักครู่นะครับ
ครับ
ธนาคารออมสินครับก็ออกบัตรเครดิตธนาคารออมสินอีคอมเมิร์ซเหมาะสำหรับนักช็อปออนไลน์พร้อมกับสิทธิพิเศษนะครับให้ผ่อน 0% นะครับร้อยละ0สูงนานสูงสุดถึง6เดือนด้วยกันนะครับและก็อุ่นใจนะครับด้วยความคุ้มครองการซื้อสินค้าออนไลน์ได้ถึง 5,000 บาทต่อครั้งสูงสุด 10,000 บาทต่อบัตรต่อปีก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่โทรศัพท์หมายเลขคือ 022998888 022998888 ครับ
การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.นะครับได้ลดค่าสมัครการใช้บัตร Easy Pass และการเติมเงินสำรองค่าผ่านทางพิเศษขั้นต่ำนะครับจากเดิม500บาทเหลือเพียง300บาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถสมัครขอใช้บัตร Easy Pass ได้ที่อาคารด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษทุกด่านของทางพิเศษเฉลิมมหานครทางพิเศษศรีรัตน์ทางพิเศษฉลองรัฐทางพิเศษอุดรรัตยาทางพิเศษบุรพาวิถีและทางพิเศษกาญจนาภิเษกหรือว่าบางพลีสุขสวัสดิ์ทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหรือสมัครได้ที่ศูนย์ราชการสะดวกการทางพิเศษสำนักงานใหญ่นะครับศูนย์บริการลูกค้า Easy Pass Fast Service ศูนย์ควบคุมทางพิเศษฉลองรัฐศูนย์บริการลูกค้า Easy Pass Fast Service จุดพักรถปั๊มปตท.บางนาขาออกและ Customer Service บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือจะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ก็ได้นะครับ
ท่าเรือแหลมฉบังก็เตรียมปรับปรุงถนนหน้าท่าผู้ประกอบการฝั่ง B ก็คือ B1 ถึง B5 นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกและก็สนับสนุนกิจกรรมการขนส่งของผู้ประกอบการผู้ใช้บริการและก็รองรับการขยายตัวของปริมาณเรือและก็สินค้าให้มีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและเป็นการลดปัญหาการจราจรติดขัดโดยก็จะเริ่มดำเนินการในปี 2564 รวมทั้งรวมพื้นที่ปรับปรุงนะครับอยู่ที่ 46,500 ตารางเมตรใช้งบประมาณทั้งสิ้นนะครับ 70,930,000 บาทโดยก็จะปรับปรุงจากถนนแอสฟัลติกนะครับหรือว่าลาดยางมะตอยนะครับเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมีความหนา 28 เซนติเมตรซึ่งมีความแข็งแรงทนทานโดยมีระยะเวลาดำเนินการนะครับ240 วันครับ แล้วก็กิจกรรมก็วันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินหีบสมบัติจากธนาคารออมสินครับ1รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีที่ตอบคำถามส่งมาทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือจะตอบผ่านมาทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับตรงเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ข้อมูลก็คือธนาคารออมสินเตรียมจัดงานประมูลบ้านออมสินทั่วไทยทั้งหมดนะครับ8 ครั้งพบกับทรัพย์สินรอการขายทุกทำเลน่าลงทุนนะครับจำนวนกว่า 1,200 รายการ 1,200 รายการ คำถามครับ ธนาคารออมสินเตรียมจัดงานประมูลบ้านออมสินทั่วไทยทั้งหมดนะครับ8ครั้ง พบกับทรัพย์สินรอการขายทุกทำเลน่าลงทุนนะครับถามว่ามีจำนวนกว่ากี่รายการด้วยกันครับ ทรัพย์สินที่มีจำนวนที่มีทำเลน่าลงทุนนะครับมีจำนวนกว่ากี่รายการด้วยกันครับส่งคำตอบทาง SMS ครับที่ 4221075 4221075 หรือ Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับ ทางรายการจะใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินหีบสมบัติจากธนาคารออมสินครับหนึ่งรางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเป็นคนเดียวสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนการรับชมย้อนหลังครับในรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านใน Google ก็ได้นะครับเข้าไปค้นหาและก็ชมย้อนหลังได้เลยนะครับและที่พิเศษนะครับผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งไปอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำมาหากินนะครับเรื่องราวของการปั้นแพลตฟอร์ม ฟู้ดทรัคเพื่อเป็นการกระตุ้นนักชิมแล้วก็เป็นการพยุงธุรกิจ SME นะครับแนวคิดจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณภาสกรชัยรัตน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณภาสกรครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับกับแนวคิดเราเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็เรื่องของฟู้ดทรัคนะจริงๆแล้วกรมก็ให้การส่งเสริมและก็สนับสนุนมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง นะครับแต่เนื่องจากตอนนี้ทุกท่านก็ทราบปัญหาโควิดใช่ไหมครับ
เรื่องใหญ่
ที่ใช่ที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของตลาดนัด ห้างสรรพสินค้าหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆที่เป็นตลาดของฟู้ดทรัคเนี่ยก็ได้ก็หายไปนะ
ครับ อืม
ฟู้ดทรัคก็ประสบปัญหานะฮะแนวคิดจริงๆเนี่ยเราก็มาคิดกันตอนนั้นคือช่วงที่ยังล็อกดาวน์อยู่
ครับ
นะในเรื่องของห้างในเรื่องของสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่จอดรถอะไรต่างๆของ ห้างเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งาน
อืม
การไปคุยนะท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมท่านกอบชัยก็ได้ไปคุย ในอย่างเช่น Impact นะอย่าง The Street อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะขอใช้ที่รถที่จอดรถนะฮะแล้วเอาฟู้ดทรัคเนี่ยมาจอดรวมกันนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เพื่อที่จะบรรเทาปัญหานะที่ขาดตลาดของฟู้ดทรัคไปนะครับ
อืม
ครับ แล้วก็รวมถึงตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มต่างๆนะตอนนี้เราก็ทราบกันอยู่นะหลังจากโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยการสั่ง
ครับ
อาหารเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเคสออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้กันเป็น เรียกว่าเป็น new normal เลยนะฮะสำหรับปัจจุบัน
เป็น normal ไปแล้วมั้งฮะ
ใช่ครับเป็น normal ไปเลยใช่ฮะฉะนั้นเนี่ยฟู้ดทรัคมีปัญหาคือฟู้ดทรัคเนี่ยปัญหาคือฟู้ดทรัคไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่ง
<laughs> ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นอกเหนือจากที่จอดที่เราพยายามที่จะให้โอกาสกับฟู้ดทรัคแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรนำร่องนะแพลตฟอร์ม
อืม
นะครับที่สามารถที่จะคล้ายๆกับ chasing นะฟู้ดทรัคได้ว่าอยู่ที่ไหนสามารถสั่งได้อย่างไร
อืม ครับ
นะใกล้ไกลจุดที่ผมอยู่มากน้อยขนาดไหน นะครับรวมถึงไอเดียของในเรื่องที่เราพูดถึงคำว่า Cloud Kitchen นะครับปัจจุบันนี้ท่านคงได้ยินคำพูดนี้
อ่า
นะครับซึ่ง Cloud Kitchen เนี่ยก็คือไม่ใช่สั่งแค่ Food Truck ที่
ครับ
ร้านนี้ร้านเดียวนะการเอา Food Truck มาจอดรวมกันเนี่ยคือเราก็จะนำร่องใน 3-4 สถานที่นะฮะเอา Food Truck มาจอดรวมกันแล้วก็การสั่งเนี่ยไม่ใช่สั่งจากเจ้าเดียวนะก็มาสั่งจากหลายๆเจ้าแล้วก็ส่งทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พยายามที่จะ
ครับ อืม
ทดสอบระบบด้วยว่ามันจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนนะอย่างดีนะจากหลายๆเครือข่ายนะฮะเรื่องของแอปพลิเคชันนะต่างๆเนี่ยเราก็ได้รับการสนับสนุนนะแล้วก็มีการ
ครับ
ให้โอกาสผู้ประกอบการ2ด้านคือด้านหนึ่งเนี่ยก็ที่เล่าให้ฟังที่จะเป็น
อืม
Windows นะครับให้กับ food truck นะอย่างเช่นวงในเนี่ย
อือฮึ
วงในก็จะมีการสนับสนุนนะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใช่ครับวงในครับของวงในนะฮะ
วงใน .com นะฮะ แอปพลิเคชันวงใน
ใช่ครับแล้วก็สนับสนุนนะ POS ของ food truck นะฮะว่ามีอะไรยังไงบ้างนะแล้วก็มาช่วย
ครับ
พัฒนานะสถานที่นะแบบ real time นะครับผ่านแพลตฟอร์มของวงในนะครับแล้วก็โฆษณา food truck ว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้างนะฮะ
อืม
วงในที่จะมาสนับสนุนนะครับแล้วก็มี แอปที่ชื่อว่า Ants นะครับอันนี้ก็เป็นเว็บเป็นแอปของไทยเหมือนกัน
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะสนับสนุนนะครับการสั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์ม
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเห็นตำแหน่งของร้านเลยว่า food truck เนี่ยเคลื่อนไหวไปที่ไหน
อืม
นะแล้วก็เคลื่อนไหวแบบ real time ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ
Ants นะครับแล้วตรงนี้ Ants เนี่ยก็จะมาช่วย สั่งอาหารผ่านแพลตฟอร์ม food truck โดยที่ไม่เก็บค่า GP
อ๋อครับ
นะอันนี้ก็เป็นคนไทยช่วยไทยนะครับ อันที่3นี่ก็เป็นแอปพลิเคชันนะในเรื่องของสตาร์ทอัพที่กรมให้การสนับสนุนในเรียกว่าแอป QQ
แอป QQ
นะครับในเรื่องของการจองนะปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติเราจัดอีเวนต์ food truck ต่างๆเนี่ย
ครับ
เพื่อป้องกันคนเข้ามารอรับสินค้าก็จะใช้ QQ เนี่ยในการจองนะสั่งซื้ออาหารจาก
อืม
food truck แล้วก็สามารถไปรับได้นะโดยที่ไม่ต้องมายืนรอ
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นส่วนของที่เราจะสนับสนุนในเรื่องของ Windows นะช่องทางการเข้าสู่
ครับ
จุด food truck นะครับรวมถึงในเรื่องของ Get นะแต่ Get เนี่ยจะมาช่วยเราในเรื่องของการที่จะเชื่อมโยงนะเราก็มีกลุ่มนะผู้ขนส่งจักรยานไฟฟ้านะครับคือสมาคมจักรยานไฟฟ้าเนี่ย ก็ได้มีการเข้ามาคุยกับเรานะก็อยากที่จะสนับสนุน นะในเรื่องของการที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทางสมาคมได้จัดทำขึ้นนะแล้วก็มาให้โอกาสกับทาง
อืม
คนที่ตกงานนะพูดง่ายๆนะต้องการหารายได้เสริมเนี่ยซึ่งเขาก็มีนโยบายที่จะให้เช่าฟรี3เดือน
ครับ
แล้วก็หลังจากเช่าเนี่ยถ้าสมมุติใช้แล้ว work เนี่ยก็เก็บค่าเช่าวันละ80 บาทอะไรต่างๆไม่ใช่ค่าเช่าคือการผ่อน
อ่า
นะครับตรงนี้เอง
อ๋อ
GET เนี่ยก็จะคล้ายๆกับนำพวกนี้มาเป็นไรเดอร์ของ GET
ครับ
นะก็จะมาช่วยในการสนับสนุนตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะที่เล่าไปก็อาจจะยาวหน่อยแต่เป็นหลักๆก็คือการเชื่อมโยงนะระหว่าง
อืม อืมอืมอืม
ฟู้ดทรัค แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับอันที่3ก็คือในเรื่องของ
ครับ
ไรเดอร์นะครับผู้ส่งนะครับ3หลัก
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะคิดจะเป็นผู้ประกอบการคุณก็จะมีพร้อมทั้ง
ครับ
ตลาดใช่ไหมฮะทั้งการตลาดทั้งสถานที่ทั้งการอำนวยความสะดวกทั้ง การ อะไรล่ะการรับประทานการโอ้สารพัดอย่างเลยพูดง่ายมันพร้อมหมดเลยเนี่ยฟังดูแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ทีนี้ผู้ประกอบการควรจะเริ่มยังไงดีฮะ
ก็ตรงนี้เองเนี่ยก็พอดีทางกรมก็ได้คุยกับสมาคมฟู้ดทรัคนะครับที่จะเข้าไปแต่ในเรื่องของคนที่ต้องการนะที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่นะครับ
ครับ อืม
ฟู้ดทรัคเนี่ยจริงๆก็ใช้เงินลงทุนเท่าที่กรมให้การสนับสนุนมาเนี่ยมันก็ตกประมาณ 350,000 ถึง 700,000 นะครับ
อ่าครับ
นะตรงนี้ก็มีการศึกษาข้อมูลนะตอนนี้เขาเตรียมข้อมูลให้ผมก็ฟู้ดทรัคก็น่าจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะถึง 4,000 บาทต่อวัน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองกรมก็มีการให้การสนับสนุนเนี่ยในการสร้าง ผู้ประกอบการใหม่นะกรมมีการสร้างในเรื่องของ ADC นะครับ New Entrepreneur Creation Food Truck เองก็เป็นหนึ่งในธุรกิจที่กรมพยายามที่
ครับ
จะสนับสนุนนะครับก็มาติดต่อที่กรมได้นะหากใครสนใจนะครับกรมก็ พัฒนานะตรงนี้ในรูปแบบของคลัสเตอร์ด้วยนะรูปแบบของมาตรฐาน
ครับ
นะฟู้ดทรัคควรจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงการเชื่อมต่อกับผู้ผลิตฟู้ดทรัค
อืม
นะครับรวมถึงมีการพาไปทดสอบตลาดด้วยเช่นเดียวกันนะก็ถ้าใครสนใจก็อาจจะติดต่อที่ทางสมาคมฟู้ดทรัคก็ได้หรือว่า
อืม ครับ
ติดต่อมาที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็ได้นะครับ
อ๋อครับกับเรื่องของอาหารจะทำอะไรนี่ยังไงฮะมันมีกฎเกณฑ์มีกติกาอะไรไหมฮะ
กติกาก็จริงๆก็ฟู้ดทรัคพูดง่ายๆก็เหมือนกับเป็นมันก็เป็นสตรีทฟู้ดนะฮะที่ขาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคงไม่มีมาตรฐานอะไรที่มาจับอย่างชัดเจนนะครับแต่เนื่องจากตอนนี้ที่
อ๋อซ้ำกันบ้างอะไรบ้างนะ
กรมพยายามที่จะสร้างมาตรฐานนะเราเรียกว่า Smart 4 นะมาจับกับฟู้ดทรัคตรงนี้นะครับประกอบด้วยเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของคนนะในเรื่องของครัว
ครับ
ในเรื่องของรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของตลาดนะอันนี้ก็เป็นมาตรฐานที่พยายามที่จะสร้างให้คนจะต้องสะอาดมี ยังไงนะรถจะต้องเป็นยังไงครัวจะต้องมียังไงนะครับในการกำหนดมาตรฐานตรงนี้ไว้
อืม อืม
นะครับเพื่อที่จะยกระดับนะครับในเรื่องของฟู้ดทรัคขึ้นมาครับ
ครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีเขาเรียกอะไรหน่วยงานอะไรที่จะไปให้การรับรองใช่ไหมฮะหรือยังไง
อันนี้เป็นของกรมก่อนนะกรมก็
ของกรมก่อนนะอ๋อ
ให้การรับรองตอนนี้กรมก็ทำไปประมาณ50รายก็นำร่องเช่นเดียวกันนะในการที่พยายามจะยกระดับนะให้เกิดการยอมรับมากขึ้น
ครับ อืมพูดง่ายกับว่าถ้ามีเครื่องหมายนี้ปุ๊บนะผู้บริโภคสบายใจเดินเข้าไปใช้บริการได้เลย
นะครับ สบายขึ้น ใช่ครับได้ในระดับหนึ่งครับ
ในระดับหนึ่งนะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นดูแนวโน้มตลาดจะเป็นยังไงต่อเนี่ยเติบโตขนาดไหนครับ
แนวโน้มตลาดก็ กรมก็ให้การสนับสนุนก็มีการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฟู้ดทรัคเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 61นะ61ก็เติบโตนะตอนนั้นก็พบว่ามีฟู้ดทรัคอยู่ประมาณ
ครับ
1,500 คันนะทั่วประเทศ
อืม
นะกรมก็ให้การสนับสนุนนะก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆนะอย่างปี62ในกรมสร้างขึ้นมาประมาณ800ราย
ครับ
นะปีที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้เองก็คาดว่าน่าจะมีเงินลงทุนเฉลี่ยก็เกือบร่วม100 ล้าน
อืม
นะครับประมาณ60กว่าล้าน นะครับและตอนนี้ก็พยายามที่จะขยายฟู้ดทรัคนะไปใน
ครับ
จังหวัดหัวเมืองต่างๆนะอย่างเช่นเชียงใหม่นะพิษณุโลกนะนครราชสีมาชลบุรีต่างๆนะเพื่อที่จะเป็นหนึ่งนะโอกาสในการที่จะสร้างนะครับรายได้นะสร้างอาชีพเพิ่มขึ้นมา
อืม ครับ
ครับ
ครับข้อดีของเขาคืออะไรฮะถ้าเกิดเทียบกับการเปิดร้านอยู่แบบทั่วไปตามร้านหน้าบ้านหรืออะไรทำนองนี้
ก็
เคลื่อนที่ได้
เคลื่อนที่ได้นะนี่ก็เป็นอันหนึ่งแล้วก็มันก็คงจะ
อืม
มีเอกลักษณ์นะฟู้ดทรัคก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็เคลื่อนที่ไปจอดตามที่ไหนได้นะฮะซึ่งตรงนี้เองก็อย่างที่บอกการเคลื่อนที่ได้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม ครับ นั่นดีครับ
ใช่ไหมบางทีจอดที่นี่ดีปุ๊บ ปรากฏไม่ได้แล้วจอดไม่ได้โดนไล่ที่โดนนู่นนี่นั่นก็ต้องเปลี่ยนที่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันนี้แหละกรมถึงพยายามที่จะสร้างระบบที่เล่าให้ฟังตอนแรกขึ้นมานะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหมฮะ
อืม เชิญฮะเชิญฮะ
ที่เล่าให้ฟังนะไอ้ตรงที่เล่าให้ฟังว่าเราจะมีสถานที่นำร่องเนี่ย
อ่าจะถามต่อพอดี
ที่จะเอารถไปจอดนะครับ
ครับ
ที่กับในพิธีแถลงข่าวนะครับตรงนี้วันที่24นะครับของเคยแล้วก็ที่สุดท้ายอาจจะต้องการที่จะจีหลังอยู่แล้ว
ครับ ใช่
อนาคตห้างก็ต้องมีลูกค้าเข้ามาก็ต้องเปลี่ยนที่จอดไปเรื่อยๆแต่การสั่งเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยจากของวงในที่จะเข้ามาช่วยนะของแอนนะครับหรือว่าในอนาคตเนี่ยก็มีเว็บไซต์แอปของไทยนะที่ชื่อว่า
ครับ อืม อ่าครับ
WeChef นะก็จะเข้ามาช่วย ในการพัฒนาแพลตฟอร์มตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็ Robinhood อันนี้ก็ของไทยเหมือนกันก็จะมาพัฒนาในการที่จะเป็น
อืม
window ให้กับ food truck ตรงนี้นะครับ
ครับนั่นแปลว่าผู้บริโภคเองเนี่ยถ้าเราอาจจะใช้แอปพลิเคชันเพื่อดูว่าตอนนี้เข้าไปอยู่ตรงไหนอะไรกันยังไง
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าแหมอยากกินพอดีก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ค่าส่งไม่น่าจะแพงก็สามารถสั่งได้เลยสบายมาก
ใช่ครับอันนี้ใช่เลยครับ
อืมครับเรื่อง
เพราะถ้าวิ่งไกลเกินก็ค่าส่งก็จะแพงครับ
กับเรื่องคุณภาพของอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำออกมานี่เป็นไงฮะ
ก็อันนี้ก็ต้องยืนยันนะว่าเราก็ได้มีการคัดเลือกนะสำหรับรายที่จะไปออกเนี่ยว่าเป็นรายที่มีคุณภาพนะผ่านมาตรฐานแล้วก็
ครับ
อาหารก็มีชื่อเสียงนะก็อาหารอร่อยนะครับอันนี้ก็ขอยืนยันแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมดูนะอย่างที่เล่าให้ฟังนะในสถานที่ต่างๆ4แห่งที่เราจะจัดขึ้นนะครับ
อืม ไปชิมดูอืม ครับก็ไม่ยากอะไรนะฮะเขาจะจอดรถอยู่ผมเคยเห็นบางที่ริมอาคารหน้าตึกแห่งหนึ่งแล้วกันผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร
ครับ
ริมถนนพระรามเก้านะครับเขาจะมีรถมาเป็นเนี่ยฟู้ดทรัคมาจอดแล้วพอคนออกงานจากออฟฟิศมาแทนที่จะต้องเดินไปห้างก็ไม่ต้องมาหาซื้อขนมหาซื้ออาหารการกินหาซื้อน้ำผลไม้อะไรกินแถบนี้อันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์คนกลุ่มหนึ่งได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นการสร้างความสะดวกนะครับไม่ต้องเดินไปไกลนะครับ
ครับ ครับเอาละน่าสนใจมีอะไรจะฝากไหมครับคุณภาสกรครับ
ก็นะก็ฝากนะรอร่วมชมนะเป็นกำลังใจนะก็จริงๆธุรกิจหลายอย่างก็คงจะมีประสบปัญหานะในช่วงนี้ก็เข้าใจนะฟู้ดทรัคก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกค้าของกรมนะฮะแต่กลุ่มอื่นๆนะธุรกิจอื่นๆนะถ้าใครมีปัญหานะตอนนี้กรมก็พยายามที่จะทำโครงการต่างๆนะการอบรมผ่านออนไลน์นะครับหรือว่าในเรื่องของการทำแผน BCP ต่างๆนะการพัฒนาผลิตภัณฑ์การพัฒนา process ต่างๆนะก็อยากให้ติดต่อมาที่กรมได้นะครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม นะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ www.dip นะครับ .go.th นะครับก็คงจะมีหลายโครงการนะที่เราให้การสนับสนุนนะครับก็ยินดีนะที่จะเป็นเพื่อนนะร่วมทางนะครับให้กับผู้ประกอบการนะที่ประสบ
ครับ
ปัญหาอยู่นะครับมีอะไรก็
ครับ
รับใช้ได้ครับ
ได้เลยก็เดี๋ยว24นี้เริ่มที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะฮะไปดูกันได้
ใช่ครับ
นะครับเอาละครับ
ติดตามชีพได้นะครับ
ได้ครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับภาสกรครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาสกรชัยรัตน์นะครับรองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมคุณทวีศักดิ์จริงๆผมมีแถวบ้านผมมีมานานแล้วนะ
สวัสดีครับท่านครับ ครับ อ๋อเลยครับอืม
หลายปีแล้วแต่ผมไม่รู้จะเรียกเขาว่าอะไรดี
อ่า
เพราะว่าเขาไปเอารถยนต์เนี่ยรถแบบรถคันเล็กๆนะยี่ห้อที่อาจจะเป็นของไม่ใช่ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยไปดัดแปลงทำเป็นร้านขายผัดไทย
ครับครับ อ๋อครับ
แล้วเขาก็มาจอดริมถนน
อร่อยไหมครับ
นึกออกไหม คือจอดริมถนนเนี่ยมันไม่ต้องเสียค่าฟุตบาทนะไม่ต้องเสียค่าฟงค่าไฟอะไรนะเขาก็ทำเขาเลยลงทุนเป็นแสนหน่อยก็ขายจนถึงทุกวันเนี่ย
อ่า อ่า ครับ อืมอ๋อหลายปีเหรอครับ
หลายปีแล้วน่าจะได้กำไรแล้วล่ะ
ครับ ครับน่าจะได้ทุนคืนแล้ว
ใช่ครับ
ครับเฉลยคำถามที่ถามนะครับว่าธนาคารออมสินครับเตรียมจัดงานประมูล